I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่เจมเพียรยืนยันนะครับลิเวอร์พูลไม่มองหาแบ็คขวาคนใหม่เข้ามาสู่ทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ แม้ว่าจะมีข่าวลือออกมานะครับว่าเจอร์เก้นคล็อปเตรียมที่จะทำการขยับเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์เข้ามาเล่นในตำแหน่งมิดฟิลด์อย่างเต็มตัวนั้นกันหน้าและทีมหงส์แดงต้องการแบ็คขวาคนใหม่เข้ามาเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้เนื่องจากว่าเข้ามาเป็นยางอะไหล่ให้กับเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์และเข้ามาในการแย่งตำแหน่งตัวจริงในตำแหน่งแบ็คขวานะครับ โดยล่าสุดครับเจมส์เพียนครับใช้ข่าววงในนะฮะซึ่งให้ข่าวแต่ข่าวลิเวอร์พูลนะครับและก็มีความน่าเชื่อถือก็ได้ออกมาเปิดเผยนะครับว่าเจนคล็อปไม่ได้มองหาแบ็คขวาในตำแหน่งที่เขาจะต้องการเสริมทัพเลยนะฮะ แต่ถ้าหากว่าเทนนะครับจะต้องเข้าไปรับบทบาทในตำแหน่งกองกลางเต็มตัวเขาก็มีตัวเลือกพร้อมมากมายนะฮะที่จะใช้งานในตำแหน่งแบ็คขวาซึ่งก็มีตัวทดแทนอยู่แล้วนะฮะไล่ตั้งแต่โจโกเมส คาวินแรมซี่และคอนเนอร์บาร์รีซึ่งตอนนี้เป็นดาวรุ่งที่ถูกไปยืมตัวไปที่โบตันวันเดอร์เลอร์ โดยเจเปียนยังยืนยันต่อไปอีกนะครับว่าลิเวอร์พูลจะมีผู้เล่นหน้าใหม่ในตำแหน่งมิดฟิลด์เข้ามาสู่ทีมอย่างน้อยสองคนนะฮะสำหรับตลาดการซื้อขายนักเตะช่วงซัมเมอร์นี้ฉะนั้นแบ็คขวานะครับไม่ได้สนใจนะฮะเพราะจะ มีตำแหน่งนี้ไว้ใช้งานนะครับโจโกเมส คาวินแรมซี่ คอนเนอร์แบสลีย์นั่นเองนะครับก็ที่แน่ๆก็คือปรับปรุงที่กองกลางนะฮะโดย กองกลางเนี่ยต้องบอกท่านผู้ชมไว้ก่อนว่ายังไม่รู้ว่าเป็นใครแต่ต้องเสริมทัพในตำแหน่งที่เรามีปัญหานะครับและกองกลางนั้นคาดการณ์ว่าจะมีค่าตัวที่แพงนะฮะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็คือบอสเขาซื้อตัวตำแหน่งกองกลางก็คือเอามาเล่นเลยนะฮะเอามาเป็นตัวจริงเลยก็คือกองกลางระดับเกรด A ระดับที่มีชื่อเสียงโด่งดังนะฮะอย่างเช่นเมสันเมาส์นะครับหรือแม้แต่กระทั่งแม็กอลิสเตอร์นะครับหรือว่าคนอื่นๆนะครับมันก็เลยไปโฟกัสที่ในตำแหน่งมิดฟิลด์ที่จะซื้อเข้าสู่ทีมอย่างน้อยสองคนหรือสามคนนะฮะประมาณนี้นะฮะแสดงว่าในตำแหน่งแบ็คขวานะครับไม่ซื้อนะฮะในช่วงซัมเมอร์นี้ แน่นะบอสเจคอบจีนะครับลิเวอร์พูลค่อยๆพัฒนาเกมรับที่ดีขึ้น รู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงเจอร์เก้นคล็อปของเรานะครับผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลยอมรับนะครับว่าหงส์แดงลิเวอร์พูลจะพยายามพัฒนาเรื่องการเล่นเกมรับให้ดีขึ้นในช่วงหลายๆสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับเพื่อทีมที่จะกลับมาชูฟอร์มได้อย่างสุดยอดอีกครั้งเดอะเรดนะครับต้องเจอกับฤดูกาลที่ยังลำบากเนื่องจากผลงานของทีมย่ำแย่อย่างน่าใจหายนะครับโดยเฉพาะช่วงโค้งสุดท้ายของซีซั่นพวกเขาต้องลุ้นสายตัวเท่าขาในการที่จะเก็บแต้มเพื่อหวังที่จะติดท็อปโฟร์คว้าตั๋วก็ทับไปลุยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้าเจอกันครับนะครับเพิ่งจะนำทีมเฉือนชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ สามสอง ในเกมลีกเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาเปิดเผยว่าณตอนนี้ทีมจำเป็นจะต้องเล่นเกมรับให้ดีขึ้นเพื่อที่จะได้ผลการแข่งขันที่ต้องการนะครับโดยมีหลายๆอย่างเปลี่ยนแปลงไปวิธีการเล่นเกมรับของเราดีขึ้นกว่าเดิมมีการเล่นเกมที่รัดกุมคุมพื้นที่ดีๆผมมองเห็นถึงจังหวะการเล่น counter pressing ก็คือแย่งบอลกลับขึ้นมาเร็วและเล่นสวนกลับเร็ว ที่มันสุดยอดเยอะมากในเกมพบกับฟอเรสต์สำหรับเรานั้นเป็นเรื่องที่มีความสำคัญมากๆเราแสดงเห็นอย่างชัดเจนในเรื่องนี้มันรู้สึกได้ถึงการเปลี่ยนแปลงถ้าคุณเล่นได้เหนียวแน่นดุดันและคิดบวกในการเล่นเกมรุกคุณก็สามารถสร้างสรรค์เกมขึ้นมาได้จากจุดนี้ได้สำหรับผมแล้วมันเป็นครั้งแรกของซีซั่นที่เราทำกันแบบนั้นถึงจะช้าแต่หวังว่ามันจะไม่สายเกินไป ทุกคนคงไม่ได้โง่พวกเขารู้ว่าเราไม่ได้สมบูรณ์แบบแต่ถ้าพวกเขายังคงมีความสุขเพราะเราได้สามคะแนนที่สุดสำคัญมากๆผมคิดว่ามันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่เปลี่ยนแปลงแต่เราต้องพยายามรักษาความสม่ำเสมอในการเล่นให้ได้กุนซือชาวเยอรมันกล่าว สำเนาถูกต้องมาสคอตลูกชายเจอราร์ดกลายเป็นไวรัลที่แฟนๆฮือฮา คลิปที่ลูกชายของสตีเวนเจอราร์ดนะครับอดีตกัปตันทีมของหงส์แดงลิเวอร์พูล ขณะเป็นมาสคอตก่อนเกมพรีเมียร์ลีกที่สนามแอนฟิลด์เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา กลายเป็นไวรัล ลีโอนะครับลูกชายของสตีเวนเจอราร์ดรับบทบาทเป็นมาสคอตในเกมที่ลิเวอร์พูลพบกับนอตติงแฮมฟอเรสต์ที่สนามแอนฟิลด์เมื่อวันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง เมษายนที่ผ่านมาและ ปฏิกิริยาท่าทางของเขาก็ทำให้ทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันแต่นี่เจอราร์ดนะครับมีชื่อเสียงจากออร่าที่โดดเด่นของเขาในช่วงที่เล่นให้กับหงส์แดงลิเวอร์พูลและเป็นที่เลื่องลือในเรื่องของความทุ่มเทและความมั่นใจในตัวเองของเขาและเมื่อพิจารณาจากภาษากายของลีโอขณะที่หนูน้อยเดินลงสนามแอนฟิลด์ที่เต็มไปด้วยความจุนั้นทำให้เชื่อได้ว่าบุคลิกลักษณะนี้ได้ถูกถ่ายทอดลงสู่ครอบครัวไปแล้วลีโอนะครับได้เดินจับมือกับโมเมดซาลาห์ซึ่งเป็นไอดอลของหนูน้อยคนนี้และหนูน้อยก็ทำท่ากับเราว่าเขาทำแบบนั้นทุกๆสัปดาห์ ในขณะที่ลีโอเดินเข้าไป เขาก็ปล่อยมือของซาร่าและเดินเข้าสู่สนามโดยเอามือเท้าสะโพกนะครับเมื่อไม่นานคลิปของช่วงเวลาดังกล่าวก็ถูกแชร์ออกไปอย่างแพร่หลายบนโลกโซเชียลมีเดียและตอนนี้ก็ถูกแชร์มากกว่า หนึ่งพัน ครั้งแล้วโดยมีคำบรรยายว่าลีโอเจอราร์ดเดินออกไปพร้อมกับซาร่าโดยมือของเขาเท้าสะโพกราวกับว่าเขาเป็นเจ้าถิ่นต่อมาผู้ใช้ทวิตเตอร์รายดังกล่าวก็มากล่าวเพิ่มเติมว่า นั่นมันเหมือนเจอราร์ดมากๆเลยนะความคล้ายคลึงกันนั่นมันประหลาดใจจนแฟนๆต้องกลับไปดูภาพในอดีตของกัปตันทีมลิเวอร์พูลที่ทำสิ่งเดียวกัน โดยแฟนๆนะครับได้เห็นคลิปดังกล่าวของลีโอเจอราร์ดต่างก็พูดเป็นเสียงเดียวกันและแฟนบอลลิเวอร์พูลส่วนใหญ่ก็ชอบท่าทีดังกล่าวของลีโอเจอราร์ด ด้วยความคิดเห็นอย่างเช่นมันอธิบายไม่ได้แต่กิริยาท่าทางมันตรงกัน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โอ้พระเจ้านั่นมันเหมือนกับสตีวี่เด๊ะๆเลยฮ่าฮ่าฮ่าบอกฉันได้เลยทันทีนะว่านี่คือลูกชายของสตีวี่จีโดยที่ไม่ต้องพูด เราได้กัปตันทีมของเราในฤดูกาล สองพันสามสิบแปด ถึง สองพันสามสิบเก้า แล้วลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นนอกจากเดินมาเป็นมาสคอตแล้วนะครับลีโอเจอราร์ดยังมีโอกาสยิงจุดโทษต่อหน้า The Kop ในช่วงพักครึ่งอีกด้วยโดยเจ้าหนูก้าวไปอย่างมั่นใจแล้วซัดบอลตุงตะข่ายด้วยเท้าซ้ายเรียกเสียงเชียร์จากผู้คนที่อยู่ในสนามแม้ว่าเขาจะมีหนทางที่ยาวไกลในการที่จะเดินตามรอยเท้าของพ่อของเขา แต่ไม่ต้องสงสัยเลยครับว่าสตีวีจีภูมิใจอย่างมากที่เห็นลูกชายของเขาได้ก้าวย่างบนสนามหญ้าอันศักดิ์สิทธิ์ของแอนฟิลด์เกมนี้นะครับลิเวอร์พูลเอาชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ไปสามประตูต่อสองโดยได้ดิโก้โจต้าทำสองลูกในเกมถล่มลีดเกมนี้ก็ทำได้อีกสองลูกขณะที่กลายเป็นซาร่าเป็นคนทำประตูชัยชัยชนะแน่นี้นั่นหมายความว่าตอนนี้หงส์แดงอยู่ในตำแหน่งที่จะลุ้นพื้นที่สุดท้ายของยูโรปาลีกและยังได้ลุ้นเล็กๆกับโควต้ายูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอย่างไรก็ตามในการทำเช่นนั้นพวกเขาต้องลุ้นการแข่งขันกับท็อตแนมสเปอร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและนิวคาสเซิลตามไปด้วยนะฮะ ฟานไดกระตุ้นแข้งหงทุกคนรักษาความคงเส้นคงวาเอาไว้ให้ได้ เวอร์จิล ฟานไดค์นะครับกองหลังระดับแกร่งของลิเวอร์พูลกระตุ้นให้ทีมหงแดงลิเวอร์พูลรักษาความ คงเส้นคงวาหลังจากเอาชนะคู่แข่งได้ในเกมที่เหลืออยู่ของฤดูกาลฟานไดกล่าวถึงเบื้องหลังเรื่องนี้นะครับหลังลิเวอร์พูลลงเตะไปสามสิบเอ็ดนัดกลับมาคืนฟอร์มเก็บชัยชนะได้สองนัดรวดขยับขึ้นมาอยู่อันดับที่เจ็ดในตารางคะแนนโดยมีแต้มตามหลังแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอันดับที่สี่อยู่ถึงเก้าคะแนนโดยที่แมนยูแข่งมากกว่าหนึ่งนัดอีกด้วย ผมคิดว่าเราทุกคนสู้ได้ดีนะฤดูกาลนี้ พูดถึงอันดับ top four มันไม่ใช่เรื่องที่น่าจะเอามาพูดกันหรอกมันเป็นเรื่องเดียวกันกับการมองการแข่งขันข้างหน้า ผลความคงเส้นคงวามันเป็นอย่างไรเราจะพยายามเอาชนะฟานไดค์กล่าวแต่พวกเราต้องการรักษามันเอาไว้การมองแง่แง่บวกและพยายามสนุกกับช่วงเวลาที่เหลืออยู่นั่นคือสิ่งจำเป็นสำหรับเราทุกคนแต่ที่แน่ๆสำหรับเราทุกคนเกี่ยวกับเกมรับผมคิดว่าเราได้รับสิทธิพิเศษมากๆเรากำลังเล่นให้กับหนึ่งสโมสรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกแน่นอนว่าคุณก็ต้องเตือนตัวเองในบางครั้ง เพราะทุกคนก็ต้องการชัยชนะไม่มีใครอยากจะทำผิดพลาดหรือแพ้ซึ่งแน่นอนเราจะชนะมากมายในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาเราแค่ต้องการความสุขนั้นให้เจอและผมก็คิดว่าผมตื่นเต้นและมีความสุขอย่างมากที่ได้ออกไปที่นั่นและได้รับผลการแข่งขันที่ดีและสนุกกับมันดังนั้นการได้ออกมาลุยด้วยกันจึงเป็นเรื่องสำคัญ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับท่านผู้ชมเป็นรอบเย็นของวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ